นึกว่าจะเสียป๊าไปแล้ว
ถ้าไม่มีป๊า ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง
ตอนที่ป๊าเริ่มไม่ไหวนะ ป๊าได้สั่งให้เฮียไปเอาของ ที่ใต้เตียงป๊า และให้เฮียหนีไปที่อื่น
ป๊ามีอะไรซ่อนไว้หรอ
เฮียไม่รู้ แต่ถ้าหมดเรื่องยุ่งๆพวกนี้เมื่อไหร่ เฮียจะพาป๊าหนี ไปให้ไกลจากที่นี่ ไม่อยากให้ป๊าต้องเป็นแบบนี้
ลุง ไปโดนอะไรมา
ถูกหมามารอบกัดนิดหน่อย
ใคร
เดาไม่ได้เลยจริงๆแต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าสงสัยมาก
เรื่องอะไรคะ
ท่านวีรยุทธ์ไปพบใครบางคนที่ดูลึกลับมาก
แล้ว ลุงรู้ได้ไง
เราสองคนแอบไปดูมา
ท่านวีรยุทธ์ดูแปลกๆไป พวกเราเลยตามไปดู
ฉันคบกับวีรยุทธ์มาหลายปีนะ พอจะยืนยันได้ว่า เขาเป็นคนดี
คุณพ่อคะ เวลาเปลี่ยน คนก็เปลี่ยนได้นะคะ
และอะไรเป็นแรงจูงใจให้คนเปลี่ยนล่ะลูก
เงิน และอำนาจไง
แต่วีรยุทธ์เนี่ย ก็มีครบทุกอย่างแล้วนะ
ก็ อาจจะยังไม่พอก็ได้
ไม่มีใครรู้ว่าเซฟมารีแอนโทเนตนะ สร้างกลไกแบบนั้นขึ้นมาได้ยังไง
โอกาสที่จะเปิดเซฟ1 ต่อ 1,250
เพราะฉะนั้น นายต้องแม่นในกลไกของมัน
ผมไม่ค่อยได้สัมผัสกับเซฟพวกนี้เท่าไหร่
แต่นายก็ เปิดเซฟนโปเลียนได้อยู่แล้วนี่
มันไม่เหมือนกันครับ ความรู้สึกมันคนละอย่างกัน
นายกลัว แต่ฉันรู้จักคนคนหนึ่งนะ ที่เขาไม่กลัว
ใครครับ
นายก็รู้จักเขาดีอยู่แล้ว รู้จักดีกว่าฉันซะอีก
BUGABOOINTER